สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปาหยางนะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
หิว ทำยังไงกันหรอ ส่วนปลาหยาง <laughs> หิวก็ต้องกินสิ นี่ มะเขือเทศสีเหลือง ลูทีนเยอะมาก ต้องกิน บำรุงสายตาได้ดีที่สุด นี่เป็นไปอะไรไปไม่ได้เลย น้ำพริกปลาร้า
Okay. Yeah.
ใครไม่กินนะ ใครไม่กิน ก็ไม่ต้องกิน ปลาหยางชอบกินมาก แซ่บ วิธีกินมะเขือเทศให้คล่องคอ บางคนอาจจะไม่ชอบรสชาติเขา หรือว่าอะไรยังไง นี่เลยจ้ะ คำโตๆ มันคล่องคอมาก
เลิศค่ะ
มาหน้าสดเวลานี้ไม่ว่ากันเนื้อ หิวอ่ะ ลองเอาไปกินดู <laughs> เด็ด
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ปาหยางขอบคุณค่ะ